นักงานเป็นยังไงบ้างพ่อ
การบริการก็ดีนะ
ดีนะเต็ม 10ให้
ครับครับ ครับ <laughs> เต็ม10เต็ม10ให้9อ่ะ
เอาไอ้กาโอ้ก็ยังดีเอาครับผมนะแล้วก็ถามนิดนึงว่าเนี่ย ช่วยแนะนำหน่อยสำหรับคนที่แบบว่าเฮ้ยกำลังสนใจรถช่วงนี้นะครับผมอยากให้ฝากถึงหน่อยว่าเอ๊ะควรมาออกที่ไหนยังไงดี
อ๋อถ้าสนใจเรื่องรถนะก็มาที่สามเหลี่ยมออโต้ได้เลยนะ
อืม
เขามีบริการดีๆให้อ่ะ
ครับผม
ครับ
อ่า
รถก็สวย
ครับ
ครับ
หมดแล้วติ
หมดแล้ว
โอเคโอเคครับผมมาไม่เป็นไรครับผม โอเคครับผมก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับคุณพ่อช่อดอกไม้เหมือนเดิมครับผมนะ
ครับ
มอบให้นะครับขอบพระคุณนะครับคุณพ่อเดินทางปลอดภัยนะครับกายแข็งแรงนะพี่นัทนะทุกคนเลยนะครับผมถูกหวยเรียงเบอร์ครับ
ครับ ครับ
ก็เหมือนเดิมครับผมใครที่อยากได้โปรแบบนี้อีกนะบัตรประชาชนใบเดียวครับพี่มาแต่ตัวเงินไม่ต้องนะครับผ่อนได้คือจบ
หวยเรียงเบอร์นี่รอคอยมาตั้งนานเราไม่รู้เมื่อไหร่จะถึง
<laughs> ครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ เอา แล้ว